ดงกันอย่างมีความสุขทุกทุกท่านจ้า
อ้า
เย้
ว อ้า
เย้
ว อ้า
เย้
ว และสำหรับฉากแรกของค่ำคืนวันนี้ จะพาท่านผู้ชม พบกับพระเอกน้องปิ๊กจากบ้านสามบอ พระเอกพี่ชายน้องเบลน้องบอล ทายาทของพระเอก ตุ๊กแกทองนี่ให้ออกตั้งแต่ ฉากแรกแล้วให้แสดงยันเริ่มเลยครับคืนนี้นี่พร้อมด้วยดาวร้าย คมกัดลูกท่าเรือ ดาวร้ายฝ่ายชายในทีมงาน เดี๋ยวจะมีศิลปินในทีมงานบางส่วน นำไม้ถือไม้กุศลลงไปบอกบุญกับพี่น้องด้วยนะครับ
ให้เกิดอารมณ์ซาดิสเสียแล้ว ไอ้กฤษดา ใจคุ้มเครื่องเหมือนเป็นบ้า เมื่อเกิดปัญหาบอกบง มันน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะอยากจะได้ อยากจะดีเพราะอยากจะสร้าง ศักดิ์ศรี ให้บารมีสูงส่ง อยากขึ้นบัลลังก์นั่งประทับ คิดแล้วก็หลับ ไม่ลง
ก้าวมองชันมังปูโดม ขออาคมแก้ปัญหา ทหารคู่ใจไม่ไรค่า มีภูมิปัญญายุยง นายเอาไหน ก้าวเอาด้วยจะขอช่วยกระพือ จะใช้สมองใช้ฝีมือ จะขอเป็นสื่อนำส่ง ขอเป็นทหารอาสา แบกยืนสองขา
เชื่อ
มั่นคง
ตอนนี้ศิลปินเดินลงไปแจกเนื้อป่าแล้วนะครับแล้วแต่จะทำบุญกับศรัทธาพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดอะไรสักนิดนึงนะครับขอนอกเรื่องสักนิดนึงนะครับ ก็เพื่อความเข้าใจ นะครับปัญหาเรื่องเก้าอี้มันมีไม่ขาดนะครับมีทุกงานบางทีลิเกไม่อยากพูด นะครับถ้าไม่พูดเลย มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ เข้าใจกันผิดแล้วก็ เก้าอี้มันแพงนะครับอันนี้ ลิเกไม่ได้มีข้อเกี่ยวข้องกับเก้าอี้เลยและผมก็ไม่อยากจะพูดทุกวันแบบเนี้ยบางทีคนเหมาเก้าอี้นะครับไปคุยกับทางกรรมการเรียบร้อยแล้ว นะครับอันนี้เราเข้าใจบางคนมีเงินเสียสามร้อย สองร้อย ร้อยหนึ่งคนมีเงินก็นั่งได้นั่งไปเลยเต็มใจเสียบวกเท่าไหร่ก็นั่งไปคุณอยากดูลิเก แต่เห็นไหมครับหันไม่มองสิครับข้างหลังเนี่ยเหลือเต็มเลยคนไม่มีตังค์เอาเข้าไม่ได้ คนถ้าคนแก่ที่นั่งปูเสื่ออยากดูลิเกดูไม่ได้ดูไกลสายตาไม่ถึงก็ต้องนั่งไกลๆบางคนหอบเสื่อกลับบ้านนะครับลิเกศรรามดังแค่ไหนทั่วประเทศคนดูจริงเก้าอี้แพง คนอาจจะไม่เข้า หนึ่งเลยอยู่กลางแจ้งฝนตกมาก็ ไม่รู้จะตกไม่ตกต้องเสียสามร้อยต้องมาวัดใจกับอากาศกับฝนกับลมนะครับตรงนี้เราอยาก คุยกับทางกรรมการทุกๆงานถ้าตรงนี้มันเป็นผลนะครับเราไม่ได้อวดรู้อวดดีแต่เราอยากให้วัดได้เงินเยอะๆวัดไหนมีเจ้าภาพแล้วก็ดีไปวัดไหนไม่มีเก็บเงินเข้าวัดเอาแค่พอสมควรดีกว่านะครับเพราะสามร้อย สองร้อยเนี่ยถ้าเป็นบ้านนอกเนี่ยมันแพงสงสารคนแก่สงสารแฟนคลับที่เสียค่ารถค่าน้ำมันมานะครับก็ขอบคุณที่เข้าใจ เดลิเกไม่อยากพูดเรื่องเก้าอี้เลยสงสารแฟนคลับสงสารแล้วก็เห็นใจคณะกรรมการต้องมาปวดหัวเรื่องเก้าอี้นะครับอันเนี้ย ไม่จะไม่พูด ต่อจากนี้แล้วถ้าเกิดไม่มีปัญหาจริงๆนะครับอันนี้ขอความกรุณานะครับถ้าเกิดว่าปีหน้าฟ้าใหม่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราได้ไม่ได้กลับมาเล่นอีกนะครับก็เก้าอี้เนี่ยลดลงสักนิดนึงเพื่อท่านผู้ชมที่มาต่างจังหวัดพื้นที่อีกนะครับที่อยากจะเข้าดูลิเกจริงๆคนแก่ที่หอบเสือมาเป็นกิโลอยากดูลิเกดูไม่ได้ไม่มีตังค์อันเนี้ยขอความกรุณาท่านผู้จัดผู้จัดงานแล้วก็คณะกรรมการทุกคนนะครับเห็นใจทั้งแฟนคลับและก็ลิเกผมเข้าใจในทุกฝ่ายอยากมีเงินเข้าวัดถ้าเกิด เก็บน้อยกว่านี้ผมว่าเก้าอี้เต็ม อาจจะได้มากกว่าคนที่เข้าณวันนี้อีกนะครับก็ถ้าเข้าใจแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณสงสารลิเกและก็ท่านผู้ชม